ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับไปดูภาพเหตุการณ์ขณะตำรวจชุดสืบสวนตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสงขลาติดตามจับกุมรถขนแรงงานเถื่อนได้ยกทีมจำนวน 5 คัน ทั้งรถนำทางรถขนแรงงานเถื่อนและรถที่มารอรับจับคนขับซึ่งเป็นคนไทย 5 คนและชาวบังคลาเทศหนีเข้าเมือง 21 คนครับเดี๋ยวไปดูภาพยาวๆตั้งแต่ต้นจนจบเอาให้ครบจบในม้วนเดียวกันไปเลยครับเพราะว่าเคสนี้จับครบจบยกเซตหนีไม่รอดสักคันไปไม่รอดสักคนหนึ่งเลยครับ
มีรถสปอร์ตนะ มีรถสปอร์ตใช่ไหม เปิดเดี๋ยวมันร้อนนะเปิดนะ เราจะไปส่งที่ไหนครับ
นั่งลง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 
ไม่เอา จะไปส่งที่ไหน ไปส่งที่ไหน รีสอร์ทหรือว่าอะไร รีสอร์ทหรือว่ามีคนมารับ
เอาไฟฉายมาด้วยดิไฟฉายเองอ่ะ ไป แฟลชไลท์ของ กล้องนั้น สวย ไปถ่ายก็ถ่ายในรถถ่ายในรถด้วยไป เอาสปอตไลท์ไป
ไอ้นี่ดีกว่าให้นำ
เอาไปตามนั้นไป
ไอ้นี่รถดั เคยเห็นหน้าไหม เฮ้ยเคยดิ คนที่มารับอ่ะ รอบเดียวนี่ แบยาป่ะรู้จักแบยาไหม รู้ฟังอะไรใช่ไหม
พูดไทยไม่ชัด ตั้งใจฟัง
ฮันนี่ไงฮันนี่
เรียบร้อย
เฮ้ยโกหกผมแล้วเนี่ย เราไปส่งที่เขื่อนเพชรรีสอร์ท
ก่อนนั้นเขานัด แล้วเสร็จแล้วเขาเลื่อนให้หนูไปนู่น
เล็กๆ
เขาบอกว่าจะเลยสวนเพชรรีสอร์ทไปอีก
เป็นไรเลยเขื่อนเพชร
จริงๆงานตอนแรก
เอาคนขับรถคนรถรถมาเลย นี่ผู้หญิงนี่
ไปทางนู้นดิ
คนขับรถนี่ยืนนี่ คนขับรถยืน ยืนเนี่ยยืนเรายืนให้คนนี้นั่ง
ใครเป็นเจ้าของรถคันนี้
นี่ครับผู้หญิง
ขับคนเดียวเลยเหรอ
ครับ พี่คนนี้ก็เป็นใครเนี่ย
เอาคนคันนี้ของใคร เอายกลุกขึ้นมา เปิด อ่ะ
Come down.
ทำดาว
Come.
ทำ
เดี๋ยวค่อยถ่าย
ปากีหมดเลยใช่ไหม
เอานำ บังกลาเทศใช่ไหม
บังกลาเทศหรือปากี
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน
Where you from? บังกลาเทศ
บังกลาเทศปากี
บังกลาเทศบังกลาเทศ No shoe, no shoe. โอเค
กี่คนวะ
คันนี้12ใช่ไหม
เอา sit down, sit down, sit down. สองเลยเหรอ
ข้างในข้างใน Sit down, sit down, sit down.
เอาออกมาเอาออกมาให้หมดเลยไหม ออกมาให้นั่งให้หมดดีกว่า
อย่างน้อยได้ถ่ายรูปได้รู้ว่าคันนี้คันนี้
ยืนก็ได้ ยืนนั่ง
ใช้กุญแจ
ต้องใช้กุญแจ เปิดได้ไหม
Do you have passport? Passport? Passport, show passport, show passport. Show passport, please.
ปากีป่ะ อินเดีย
บังกลา Show passport, show passport.
Who have passport? Take out and show. Passport where? On the back, in the back. ไม่อะไร
โอเค โอเคนี่ passport passport. No job.
Who can speak English? English. นั่นพูดภาษาอังกฤษได้Translate.
Where you from? Bangladesh. Where you want to go?
I don't know.
After you go Malaysia or not?
No.
Why?
It's all people is a tourist.
Thailand. You no stamp passport, right?
I don't know.
I don't know. I check already. No have stamp passport. พอแล้ว
ไม่เป็นไรแล้ว
อ่ะโอเค โอเค เขียนเบอร์ เขียนเบอร์
โอเคนะ no stamp Don't have.
ไม่เดี๋ยวเอาขึ้นรถก่อนดีไหม เอาขึ้นรถก่อนดีกว่า
No stamp นะโอเคนะโอเค
แล้วเดี๋ยวไปเขียน
ถ่ายรูปถ่ายรูปเผื่อจะ
ถ่ายยังมีใครถ่ายรูปยัง
This passport don't have stamp. โอเค โอเคนะ
นี่ของใครครับ
แล้วมา
ดับเครื่องดับเครื่องดับเครื่อง เรามารับกี่ครั้งกันเนี่ย
สองครั้งครับ
สองครั้ง คนรู้ไหมคนอะไรคนที่เรารับเนี่ยคนต่างด้าวเหรอ
อันนี้เพิ่งไม่ทราบเหมือนกัน
ใครใช้มา ชื่ออะไร
เพื่อนครับ
เพื่อนชื่ออะไร เพื่อนชื่ออะไร
ไม่รู้จักครับ
เฮ้ย
ให้แกให้เบอร์มา
แกคือใครแก
คนไทยครับ
คนไทยเราเรียกว่าชื่อเราเรียกว่าอะไรชื่อเล่นชื่ออะไร
ไฮยูมันนะ เถิดมันนะ
เราเรียกเขาว่าอะไรที่ให้เบอร์
บัง
บังอะไร
ไม่ทราบเหมือนกันว่าเรียกบังเฉยๆบังเฉยๆครับ
บังอะไร
บังเฉย
นี่เรามา3 ครั้งแล้วเหรอ
สองครั้งครับ
สองครั้ง
เบอร์โทรอยู่ไหน
ปั๊มคนตัว เอาคนตัว
ไม่ได้ พี่ตั้งใจใส่แบบนี้
การจับกุมขบวนรถขนแรงงานเถื่อนคนต่างด้าวชาวบังคลาเทศหนีเข้าเมืองเคสนี้นะครับทางชุดสืบสวนตม.สงขลาก็ได้รับรายงานว่าจะมีขบวนรถขนแรงงานเถื่อนเข้ามาส่งในพื้นที่จังหวัดสงขลาโดยใช้เส้นทางถนนสายเอเชียเจ้าหน้าที่จึงวางกำลังจับตารถเป้าหมายตามที่ได้รับรายงานมาและพบว่าได้ขับเข้าไปจอดภายในปั๊มน้ำมันปตท.คูหาใต้ตำบลคูหาใต้อำเภอรัตภูมิจึงได้เข้าชาร์จจับกุมเอาไว้ได้3 คันนะครับโดยมีรถโตโยต้าฟอร์จูเนอร์เป็นรถขับนำทางดูว่าจุดไหนตรงไหนมีด่านตรวจไหมและก็รถกระบะขนแรงงานเถื่อน2 คันครับคันหนึ่ง12 คนอีกคันหนึ่งก็9 คนและยังขยายผลไปจับรถกระบะที่มารอขนถ่ายรับช่วงต่ออีก2 คันนะครับบริเวณชายป่าทางเข้านิคมอุตสาหกรรมภาคใต้หรือว่านิคมฉลุงพื้นที่อำเภอบางกล่ำนะครับสำหรับคนไทยทั้ง5 คนประกอบด้วยนางสาวสุพัชชาอายุ52 ปีคนนี้ขับรถนำทางครับนายพิชิตอายุ47 ปีและก็นางสาวสุดารัตน์อายุ28 ปี2 คนนี้ขับรถขนแรงงานต่างด้าวครับและก็นายอิบรอเฮงอายุ29 ปีและก็นายอับดุลเลาะห์อายุ29 ปี2 คนนี้มารับช่วงต่อนะครับโดยขนมาจากจังหวัดฉะเชิงเทรามาส่งที่สงขลาและก็จะพาไปส่งต่อที่จังหวัดปัตตานีปลายทางก็ลักลอบเข้าไปทำงานที่ประเทศมาเลเซียนะครับทีนี้มาดูค่าจ้างแต่ละคนนะครับว่าจะได้รับค่าจ้างกันคนละเท่าไหร่ คนที่ทำหน้าที่ขับรถนำทางครับได้ค่าจ้าง 13,000 บาท คนที่ขับรถขนต่างด้าวนะครับก็ได้หัวละ 3,500 บาท และคนที่มารับช่วงต่อขนไปปัตตานีนะครับก็จะได้คนละ 6,000 บาท และก็นายหน้าจะจ่ายเมื่องานเสร็จนะครับ ส่วนชาวบังคลาเทศทั้ง 21 คนนี่ลักลอบเข้ามาทางช่องทางธรรมชาติบริเวณชายแดนจังหวัดสระแก้ว และก็ปลายทางลักลอบเข้าไปทำงานที่ประเทศมาเลเซีย จ่ายค่าเดินทางคนละ 400,000 ตากา ซึ่งเป็นสกุลเงินของบังคลาเทศนะครับ หรือคิดเป็นเงินไทยนี่ก็ราวๆ 130,000 บาทต่อคน แต่ว่าสุดท้ายปลายทางก็แค่มาสุดที่สงขลาครับ ไปไม่ถึงมาเลเสร็จตม.สงขลาครับ ชุดนี้ดูเงียบๆ แต่ว่าฟาดเรียบนะคะ สืบสวนหาข่าวติดตามความเคลื่อนไหวขบวนการขนแรงงานเถื่อนมาตลอดครับ ผ่านพื้นที่ไหนมายังไงอันนี้ไม่ทราบ แต่ว่าถ้าจะผ่านสงขลายากครับ เดี๋ยวก่อนครับ ต้องผ่านชุดสืบสวนตม.สงขลาให้ได้ก่อนครับ
เอาคนคันนี้ของใคร เอายกลุกขึ้นมา เปิด